สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เนาะหนึ่งวันก่อนที่จะจบแท่ง week แล้วก็หนึ่งวันก่อนที่จะจบแท่ง month ด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใน time frame week กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ time frame week นะครับเมื่อวานนะครับจากที่เราได้เห็นเนาะได้มีการทุบตัวลงอย่างหนักใช่ไหม ก็ทุบตัวลงตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะแล้วก็ทุบตัวลงมาต่อเนื่องถูกไหมครับจนมาชน สองพันเก้าร้อย แล้วก็เตลิดมาถึงแนวรับ week ที่ผมบอกเลยว่าเห็นไหมว่าถ้าแนวรับ week มีการชนเนี่ย เนื่องจากมันเป็นทั้งรับ week day และ เอช โฟร์ ทับซ้อนกัน ถ้ามันชนแล้วมันเบรกลงมาไกลแล้วเห็นไหมครับมันเบรกลงมากี่จุดเนี่ยจากแนวรับ week ตรงเนี้ยที่ สองแปดแปดสองจุดหนึ่งสี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ วิ่งลงมาถึง สองแปดหกเจ็ดจุดเก้าสองสอง คือลากให้คน เอส แอล มาพอสมควรใช่ไหมล่อ buy แล้วก็ลากให้ เอส แอล ลากให้ cut ถูกไหมครับ จากนั้น week เนี่ยทีเนี้ยปัญหาของ week ตอนเนี้ย week กับ month เนี่ยมันจะสอดคล้องกันแฟร์ๆตรงที่ว่าอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่า week เนี่ยมีการชนแนวรับเนี่ยสำเร็จ แล้วก็แนวรับ สองพันเก้าร้อย สำเร็จ เราอาจจะต้องมองเป็นขาลงระยะสั้น ในกรณีนี้ถูกไหมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในมันก็เป็นการชนแนวต้าน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ ก็คืออาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มาแล้วกดตัวลงมาเคลียร์ไส้ อย่างน้อยสุดก็ไส้นี้ของมัน หรือมาถึงไส้นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เราต้องมองภาพมันก่อน มองภาพกว้างๆของมันก่อน แล้วเห็นไหมมันอ่ะเป็นการบ่งบอกว่าชนแนวต้านไม่สำเร็จ ก็คืออาจจะมีการกลับตัวลงเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนก็ได้ ใช่ไหมครับ เห็นไหมแต่มันชนแนวต้าน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ แต่พอเป็น week ก็คือชนสำเร็จขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วตอนนี้คือการถ้าเปรียบเทียบคือการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ถ้ายังเคลียร์ไม่มากพออาจจะต้องชนสำเร็จ ชนแนวรับสองแนวรับเนี่ยสำเร็จเพื่อที่จะลงต่อ เพื่อที่จะเคลียร์ฝั่ง buy ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะมีการกลับตัวขึ้นไปใหม่ อย่างเช่นที่มันเคยทำในตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมแท่งเนี้ยยังเคลียร์ไม่พอกดดันไม่พอ แล้วก็เปิดแท่งใหม่มากดดันต่อถูกไหมครับ หลังจากที่กดดันให้คน buy cut ให้ได้มากที่สุดแล้วไม่มีคนถือไม้ buy เลย แล้วคนเริ่มเปลี่ยนไปเล่นไม้ sell แล้วคนเริ่ม follow sell มันก็ทิ้งคนที่ follow sell และคนที่เริ่มเล่น sell อยู่ข้างล่างก่อนที่จะบินขึ้นมาแล้วมาชนต้าน แล้วท้ายที่สุดแล้วมาชนต้านสำเร็จปุ๊บเป็นการบ่งบอกว่าขาขึ้นกลับมาแข็งแรงแล้ว เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นภาพเป็นเป็นเป็นภาพภาพเป็นหน้าหน้าว่าเราจะเล่นยังไง ก็อย่างมันอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีการชนต้านไม่สำเร็จ แล้ว week เป็นการชนแนวรับสำเร็จ เพราะฉะนั้นพอชนแนวรับ สองพันเก้าร้อย กับแนวรับตัวมันเองสำเร็จ มันอาจจะเป็นการสัญญาณบ่งบอกว่ามันเป็นขาลงระยะสั้นไม่ได้ระยะยาวแต่แค่สำหรับ week มันก็คือเป็นขาลง อาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์แล้วก็เอ่อยกตัวขึ้นเคลียร์ทำไส้ถูกไหมครับ แล้วก็กดตัวลง อาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์ทำไส้ไม่ถึงไม่ชน สองพันเก้าร้อย แล้วก็กดตัวลงมา ก่อนที่มันจะมาเด้งที่ไส้นี้ เคลียร์ไส้ของมันเองนี้ แล้วค่อยสร้าง price action กลับตัวแถวๆนี้ หรืออาจจะกดตัวลงมาถึงข้างล่างแล้วมาสร้าง price action กลับตัวอยู่ข้างล่าง สองพันแปดร้อย ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นเนี่ยเราต้องเราต้องพยายามดูให้ออกตรงนี้ด้วยว่าเนี่ยเห็นไหมมันสอดคล้องระหว่าง month กับ week เห็นไหม month ชนต้านไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะขึ้นต่อต่อเนื่อง พอ week ชนต้านสำเร็จแล้ว แต่ก็วิ่งกลับมาชนรับ แล้วถ้าหากชนรับสำเร็จอีก ก็เท่ากับว่ามันก็คืออาจจะเป็นการบ่งบอกว่ามันยังไม่ต้องการที่จะขึ้นเต็มที่ แต่เราก็ต้องดูกันว่าว่ามันจะทำยังไงก่อนเนาะเราเล่นกันตามหน้าหน้าตาม price action นะครับ week ก็อย่างที่บอกก็คือต้องรอดูว่าวันนี้มันจะปิดยังไง ชัดเจนเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆอ่ะตอนมันกดตัวลงมาอีกรอบหนึ่งอาจจะรออาจจะลอง buy ดูอีกสักไม้ ถ้าใครที่ไม่ไม่ได้ไม้ไม้ buy มานะ ถ้ามันกดตัวลงมาอีกรอบเนี่ยลองไม้ buy ดูได้หนึ่งไม้ถูกไหมใน time frame day เอช โฟร์ แล้วรอดูซิว่าภายในคืนนี้มันจะมีการดึงไส้กลับขึ้นไปไหมเพราะถ้าท้ายสุดแล้วมันดึงไส้กลับขึ้นไปของ week ใช่ไหมมันดึงไส้กลับไปอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย แล้วไปปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย เป็นการบ่งบอกว่า price action ฝั่ง buy หรือ trend buy ยังแข็งแรงอยู่ แล้วในเมื่อ trend buy ถ้ายังแข็งแรงอยู่ เราก็รู้แล้วว่าในกรณีอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้มันย่อเคลียร์ volume แล้วเราก็ buy ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่มันกดตัวลงมาแล้วเราได้ไม้ buy แล้วมันยกตัวขึ้นไปแล้วไปปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย ไม้เนี่ยเป็นไม้ run trend ได้นะครับ บอกไว้ก่อนเนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่มีมันไม่มีการดึงไส้กลับของวันนี้ปิด position week แล้วมันถ้ามันไม่มีการปิดเอ่อมันอะปิด position ไปแล้วเพราะว่าตอนที่มันทุบตัวลงเนี่ยมันคือการปิด position ของมัน แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่ามันจะมีการปิด position ของ week ด้วยไหมในกรณีอย่างเงี้ยถูกไหมถ้ามันมีการดึงไส้กลับไป แล้วไปอยู่ปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย อ่า price action ฝั่ง buy ยังแข็งแรงอยู่ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดู แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไปปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย แปลว่ามันก็ดันตัวไปชน สองพันเก้าร้อย อีกรอบแล้วไปปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย เห็นไหมมันก็ชนต้านสำเร็จ week ก็ชนรับไม่สำเร็จ แล้วก็ดึงกลับขึ้นไปก็คือฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรง มันเป็นการชนต้านสำเร็จ ฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรง เห็นไหมครับ นี่คือความความสอดคล้องระหว่างกราฟ ระหว่าง time frame เพราะฉะนั้นถ้าเราดูให้ออก มันก็จะเล่นง่ายเนาะก็คือเนี่ยสิ่งที่เราต้องลุ้นคือ week จะทำยังไง เพราะถ้าท้ายสุดแล้ววันนี้มันมีการดึงไส้กลับอะหรือมันแต่ถ้าถ้าคุณไม่ได้ไม้ buy แล้วนะ แล้วมันดึงกลับไปนะ อย่าไป sell นะ น่ากลัวนะครับเนาะเพราะตอนนี้มันก็คือการ follow sell ถ้าสุดท้ายมันดึงไส้กลับไปเยอะๆเนี่ย ถ้าคุณ sell อยู่ข้างล่างเนี่ย คุณไปหาแนวต้าน sell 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 ไปเรื่อยเนี่ย คุณโดนนะกรณีอย่างเงี้ยมันเล่นได้แค่ buy แล้วพอมันจะจบมันจะจบแท่งแล้ว ถ้ามันดึงกลับ ไม้ buy เราก็จะปลอดภัย แต่ถ้าเราจะ sell เรารู้ไว้เลยว่าถ้ามันลากกลับขึ้นไปเนี่ย ไม้ buy คุณอันตรายแล้ว เพราะว่าเอ้ไม้ sell คุณอันตรายแล้วเพราะว่าอะไร ถ้ามันดึงไส้กลับขึ้นไป price action ฝั่ง buy แข็งแรงอยู่ มันพร้อมยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell แล้วไปต่ออีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณ sell จากข้างล่างมาคุณระวังตัวด้วยนะครับ อย่า sell พร่ำเพรื่อ ถ้าจะเล่นเล่นเก็บสั้น ถ้าเล่นแล้วได้กำไรเก็บสั้น ไม่เกิน สามถึงห้าร้อย จุด เล่นได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่า price action ฝั่ง buy ถ้ายังแข็งแรงอยู่ คุณเล่นแล้วคุณโดนแน่นอน แต่ถ้าจะให้เล่น sell อย่างน้อยสุดเราก็ต้องรอดูว่าวันเนี้ย week เนี้ยจะจบยังไง มันจะจบยังไง อย่างน้อยสุดก็คือรอให้มันจบแท่งคืนนี้ก่อน ถ้าจะเล่น sell เนาะ ส่วน day day ก็เป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จถูกไหมแต่สมบูรณ์แล้วตั้งแต่แท่งนี้ เห็นไหมครับ ทีเนี้ยทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่า day เนี่ย ตอนเนี้ยในเมื่อมันชนรับนี้สำเร็จถูกไหมครับ แท่งนี้ แล้วพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาชนรับ สองพันเก้าร้อยหนึ่ง รอบ ล่อ buy แล้วก็ลากให้ buy cut แล้วก็ดึงไส้กลับ ถูกไหมดึงไส้กลับยกตัวขึ้น เคลียร์ volume ฝั่ง sell ถูกไหมแล้วก็ล่อล่อให้คน sell ด้วยระหว่างที่ยกขึ้นมาก็คือชนต้านล่อ sell ชนต้านล่อ sell แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นพอเคลียร์ volume ฝั่ง sell เคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จมันวิ่งกลับมาที่ตรงกลางพอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้แล้วทุบเลย เห็นไหมสำหรับ day ก็คือทุบเลยทุบมาเรื่อยๆแม้มาชน สองพันเก้าร้อย จนวิ่งมาชนแนวรับจุดกลับตัวของ day และเป็นแนวรับ week และ เอช โฟร์ ด้วยทับซ้อนกันเห็นไหมมันเป็นแนวรับสำคัญ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแนวรับสำคัญแล้วสำหรับ day ตอนนี้มันปิดอยู่ใต้แนวรับสำคัญ อย่างเมื่อกี้ week อะเราไม่รู้หรอกว่ามันคือมันเป็นยังไงใช่ไหมแต่ในเมื่อ day เนี่ยมันปิดอยู่ใต้แนวรับสำคัญอะวันนี้มองว่า day มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วลงต่ออ่าตอนนี้มันยกตัวขึ้นทำไส้แล้วทีเนี้ยมันจะลงต่อไหมเราต้องรอดูถูกไหมครับ อย่างเมื่อกี้ week เราเล่น sell ไม่ได้ แต่ day ตอนนี้เรามองว่าอ่ะถ้าจะเล่น sell นะ อย่างน้อยสุดให้มันยกตัวขึ้นทำไส้ที่ไส้นี้อย่างน้อย ถ้าเป็นไปได้นะรอให้มันยกตัวขึ้นทำไส้ที่ไส้นี้ เห็นไหมมันก็อาจจะยกตัวขึ้นมาย่อเด้งที่ไส้นี้ แล้วอาจจะดึงไส้กลับกดตัวลงต่อก็ได้ เพราะว่า day เนี่ยมันชนแนวรับสำเร็จแล้ว แต่มันไม่สามารถปิดแท่งเทียนสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะสร้างจุดกลับตัวมันสร้างได้ไหมมันสร้างได้ก็คือจุดกลับตัวแล้วยกตัวขึ้นไปชนต้านก็ได้ แต่ในกรณีอย่างเงี้ยในเมื่อมันชนรับสำเร็จ แล้วมันไม่สามารถปิดสำเร็จได้คือไม่มีไส้มาขวางเนี่ย มันอาจจะสร้างจุดกลับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการแค่ยกตัวขึ้นเคลียร์ทำไส้ อาจจะถึงไส้นี้ หรือไส้นี้เห็นไหม high ไส้ของ high ไส้วันที่เจ็ดกุมภาเนาะอ่า high ไส้วันที่เจ็ดกุมภาแล้วดึงไส้กลับกดตัวลงต่อ แล้วทีเนี้ยถ้ากดตัวลงมา ถ้าเกิดว่ามันมายึกยักก่อนถึงแนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งยึกยักไม่ยอมชนเราก็ปิดเก็บกำไรได้ ถูกไหมครับ เราเล่นกันประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะกดตัวลงชนได้ แล้วมันเตลิดลงมาเนี่ย เราก็รอดูว่าเราจะมาเล่นยังไง อาจจะต้องมาปิดไม้ sell ที่ข้างล่าง แล้วหาไม้ buy เพราะว่าท้ายสุดแล้วเทรนใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy นะครับเนาะ day ก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอก คือในเมื่อมันชนรับสำเร็จแล้วอะจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นขาลงถูกไหมแล้วพอมันชนรับสำเร็จมันเป็นขาลงอะเราก็ต้องเล่น sell แต่แค่เราก็ต้องรอ sell ในจังหวะที่มันปลอดภัยกว่าคนอื่นๆเขาไม่ใช่โดนล่อ sell แล้วก็โดนลากนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอก แต่ทีนี้ ถ้าเกิดจะเล่น buy ล่ะ ถ้าถ้าในกรณีอย่างเงี้ยจะเล่น buy ล่ะสำหรับ day จริงๆแล้ววันนี้เราต้องรอให้ day จบแบบไหนก่อน ถ้าเกิดจบเป็นแท่งเขียวอย่างเงี้ยสร้าง price action กลับตัว อาจจะสร้างไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการสร้าง price action กลับตัวไม่สำเร็จมันอาจจะเป็นจุดกลับตัวที่เอาไว้ล่อ buy คือกดตัวลงแล้วชนล่อ buy แล้วก็เบรกลงต่อก็ได้ แต่ที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอดูว่าวันเนี้ย ถ้ามันปิดกดตัวลงมาปิดเป็นแท่งแดงเนี่ย แล้วมาปิดยังไง ปิดอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าไหม ปิดแบบพร้อมที่จะสร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้นไปใหม่ไหม ทีเนี้ยเราดูเรารอดูกัน เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาสรุปให้อีกทีนึงว่ามันปิดยังไง แล้วมันสามารถไปทางไหนได้บ้างแล้วทีเนี้ย เพราะท้ายสุดแล้วตั้งแต่มันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง day เป็นจุดกลับตัวลงมาที่ไม่สำเร็จนะครับ แต่สมบูรณ์ ก็คือยังไงก็คาดว่าเป็นการกดตัวลงมาอย่างหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ยกพร้อมที่จะยกตัวขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแค่กดตัวลงมาแค่ไม่กี่หมื่นไม่ไม่กี่พันจุดแล้วก็พอมันอาจจะกดตัวลงเป็นหมื่นหมื่นจุดก็ได้ เพราะมันคือการเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วกดดันฝั่ง buy อย่างหนัก ทีหนึ่ง ก็สำหรับ day ก็สั้นๆ ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาไล่ดู เอช โฟร์ ต่อ เนาะอย่าง เอช โฟร์ มันก็เหมือนมันก็เหมือนกันเนาะที่ผ่านมาก็คือมันก็ทำพฤติกรรมเดิมๆ ก็คือเห็นไหมพอมันชนรับ สองพันเก้าร้อย สำเร็จปุ๊บยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้าน เห็นไหมสองพันเก้าร้อย พอมันชนสำเร็จปุ๊บ สองพันเก้าร้อย กลายเป็นแนวต้าน พอยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านมันก็ทุบตัวลงต่อ แล้วทุบตัวลงมามาชน คือในเมื่อมันชนแนวรับ แนวรับสำคัญเนี่ยที่เป็นแนวรับทับซ้อนไว้แล้ว สุดท้ายมันก็จะต้องวิ่งกลับมาหา เพื่อมาชนให้สำเร็จก่อนที่มันจะสร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้นไปใหม่ แต่ใน เอช โฟร์ เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือการ sideway ในกรอบสามเหลี่ยม คุณเห็นคุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นตรงนี้ไหม มันคือการ sideway ในกรอบสามเหลี่ยม แล้วในกรณีอย่างเงี้ย ในเมื่อมันไม่ได้สร้างจุดกลับตัวแล้วมันมา sideway ในกรอบสามเหลี่ยมเนี้ย กรณีแบบนี้คือการ sideway เพื่อที่จะรอทุบ เห็นไหม sideway รอเบรก เพราะฉะนั้นตอนนี้ระวังการที่จะโดน เบรกแล้วลากใส่ เห็นไหมครับ แล้วกรณีแบบนี้คือเวลามัน sideway แบบเนี้ยมันมีอยู่สองอย่าง ถ้าเกิดว่าไส้ทุกไส้จากข้างบนมาแล้วเนี่ยมันมีการเคลียร์มาหมดแล้ว การ sideway อัดกรอบแบบนี้อัดกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้มันคือ sideway รอทุบ แต่ถ้าในกรณีที่ข้างบนมันยังไม่ได้มีการเคลียร์ มันคือการที่ sideway เพื่อที่จะรออาจจะยกตัวขึ้นไปเคลียร์ก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยทุบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ออกอย่างเนี้ยเห็นไหมตอนนี้เทรนด์มันเป็นฝั่ง sell ถูกไหมครับสำหรับ เอช โฟร์ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่า มันจะสร้างจุดกลับตัวได้สำเร็จไหม แต่ในกรณีอย่างเงี้ยอย่างที่บอกพอมันมีไส้มาขวางมันเป็นจุดกลับตัวที่สร้างไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์ได้ไหมสมบูรณ์ได้ อาจจะมีการยกตัวขึ้นไปชน สองพันเก้าร้อย ไปปิดอยู่เหนือ สองพันเก้าร้อย ก็คือเป็นการสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ แต่ถ้าในกรณีแต่ถ้าเกิดว่ามันยกตัวมันเบรกขึ้นไปเพื่อไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่มันจะทุบตัวลงมาใหม่ อันเนี้ยก็คือเราต้องทำใจว่าอ่ะ มันก็คือต้องลงต่อถ้าเรา buy เรา buy เราก็อันตรายอยู่ ถ้า buy ก็คือเอาจริงนะ ถ้าเกิดว่ามันมีการยกตัวขึ้นเนี่ย ถ้าคุณมีไม้ buy จากข้างล่างแล้วอะปิดได้ปิด แต่ถ้าเกิดว่ามันยกตัวขึ้น แล้วคุณไม่มีไม้ buy คุณอยากจะลอง sell คุณ sell ได้ ถ้ามันไม่ชน สองพันเก้าร้อย แต่ถ้าหากว่ามันชนคุณก็พิจารณาว่าคุณจะเล่นยังไงต่อ เนาะจริงๆแล้วกราฟมันตอนนี้มันมันถือว่ามันไม่ได้วิ่งอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นการ sideway ถูกไหมครับ ตั้งแต่ที่มันหลังจากที่มันทุบลงมา แล้วมันไม่ได้ทุบลงมาแรงนะ มันคือการ sideway ลงมาหาแนวรับ แล้วกรณีแบบนี้มันคือ sideway ลงมาหาล่อ buy แล้วก็ชนแล้วล่อ buy เห็นไหมมันชนมันล่อ buy มาหนึ่งรอบสองแท่งสามแท่ง ก่อนที่มันจะชนแนวรับเนี้ยสำเร็จ แล้วตอนเนี้ยก็คือมันอาจจะเป็นการยกตัวขึ้นแค่เคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่มันจะทุบตัวลงต่อไปล่อ buy แล้วก็กดตัวลงต่อก็ได้เนาะเพราะว่ามัน sideway มาเรื่อยๆเนี่ยมันคือการล่อ buy เนาะ sideway มาให้คน buy ให้คน buy ทุกแนวรับมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมแนวรับฝั่งเนี้ยมันไล่ buy มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเวลากราฟมันมีการล่อ buy ล่อให้คน buy อ่ะคือหลอกล่อให้คนมา buy มา buy เรื่อยๆเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันทำเพื่อทุบแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกกรณีที่มันจะทุบเพราะว่าอะไรครับ ถ้ามันล่อ buy แล้วมันไม่มีคน buy กราฟมันก็ไม่ทุบถูกไหมครับ มันถึงต้องล่อ buy ไปเรื่อยๆเนาะอย่างนี้มันอาจจะแบบเบรกขึ้นเพื่อล่อให้คน follow buy ก็ได้ แล้วค่อยทุบอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูภาพให้ออกว่ากราฟมันทำอะไรในแต่ละแท่งแต่ละแท่ง ถ้าเราดูออกปุ๊บ มันก็จะรู้ว่าอ่ะในกรณีแบบนี้มันล่อ buy ไว้แล้ว เราต้องห้าม buy ถูกไหม เราต้องไปรอ buy ในจุดที่คนอื่นคนที่ buy อ่ะโดนลากให้ เอส แอล โดนลากให้แตก นั่นน่ะคือจุดที่เรารอ buy เราอย่าไปรอ buy ตามคนอื่นเขาเพราะว่าเราจะโดนเนาะอย่างเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีการเนี่ยเดี๋ยวอาจจะยกตัวขึ้นล่อ buy ล่อ buy ไปเรื่อยๆเนี่ยล่อให้คน follow buy follow buy แล้วก็ทุบก็ได้นะครับ ก็พยายามดูกราฟให้ออกนะครับ อย่าง time frame เล็กอะจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ว่ามันมันมันใช้ไม่ได้นะครับ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เนี่ย เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง อะแต่แค่พยายามอย่าใช้ time frame เล็กในการออกออเดอร์ เพราะว่าบางครั้งอะเวลาคุณเพลิดเพลินกับการใช้ time frame เล็กออกออเดอร์ คุณจะลืมไปเลยว่าเทรนในเอ่อเทรนในแท่งใหญ่เนี่ยอย่าง เอช โฟร์ เนี่ยมันคือเทรนฝั่งไหนไม่พอบางครั้งคุณมองว่าเอ่ออย่าง เอช โฟร์ ทุบแล้วใช่ไหมแล้วมันมีการดึงไส้กลับ แต่มันยังดึงไส้กลับไม่ได้ไม่ได้ยกตัวขึ้นมาเป็นแท่งเขียวแล้วคุณไป sell ตอนที่มันเป็นแท่งแดงของ เอช โฟร์ มันคือการ follow sell สำหรับ เอช โฟร์ ถูกไหมแล้วส่วนใหญ่อ่ะใช่อยู่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า เฮ้ยก็ เอ็ม สิบห้า มันมันมันเป็นการสัญญาณให้ sell แต่อย่าลืมว่าในในแท่งใหญ่ใน time frame ใหญ่คุณเป็นการ follow sell follow buy พอมันคือการ follow buy follow sell แล้วเวลามันดึงไส้กลับไปเป็นแท่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณ follow buy ตอนมันเป็นแท่งเขียวพอมันดึงกลับไปเป็นแท่งแดงคุณก็เสี่ยงถูกไหม หรือถ้าคุณ sell อยู่ตอนที่มันแดง แล้วพอมันดึงไส้กลับไปขึ้นไปเป็นแท่งเขียว คุณก็เสี่ยงคุณก็โดนลาก เพราะฉะนั้นพยายามใช้ time frame เล็กเป็นการดูพฤติกรรมกราฟว่ามันไปชนต้านชนรับยังไง เป็นการ sideway ลงไปชนไหม หรือเป็นการทุบลงไปชน เห็นไหมมันเป็นการ break วิ่ง break ไปชนต้านชนรับ หรือมันเป็นการ sideway ไปหา ถ้าในกรณีที่มันเป็นการ sideway ไปหาแนวรับนะ มันคือการล่อ buy คือ sideway ไปเรื่อยๆให้คน buy ถูกไหม แล้วพอมัน sideway ไปใกล้ๆแนวรับปุ๊บมันก็จะแตะแนวรับสักหนึ่งรอบสองรอบสามรอบเพื่อล่อให้คน buy จากนั้นพอมีคน buy เยอะๆ พอมีคน buy เยอะๆ มันก็อาจจะทุบทุบใส่เลย เพราะว่ามันคือการล่อให้คน buy คือแตะแตะแนวรับซ้ำๆถูกไหมแตะปุ๊บคนก็รู้ว่าเฮ้ยมันเด้งแตะแล้วเด้งแตะแล้วเด้งคนก็ buy แตะแล้วเด้งคนก็ buy พอจังหวะที่คน buy เยอะพอสมควรปุ๊บ volume มันเยอะพอสมควรมันทุบเลยทีเนี้ย เห็นไหมครับ คุณเห็นภาพไหมว่ามันเล่นอย่างนี้ อย่างอย่าง sell เหมือนกัน มันมัน sideway ขึ้นไปหาแนวต้านทีละแนวต้านใช่ไหม sideway ขึ้นไปหาแล้วก็แตะแตะหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ แล้วพอคุณ sell ปุ๊บมันก็ยกตัวขึ้นไปต่อ พอไปแตะหนึ่งรอบสองรอบสามรอบคุณก็ไปไล่ sell อีก พอคุณ sell ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นคนที่ เอส แอล ก็ เอส แอล ขาดทุนไปหลายไม้แล้วใช่ไหมถ้าเป็นคนที่ไม่ cut ยอมที่จะแก้ไม้ก็จะโดนลากไปหลายไม้แล้วเห็นไหมครับเวลามัน sideway อ่ะมันจะ sideway ไปชนทีละด้านทีละด้านไปเรื่อยๆ จนมันล่อ sell ได้มากพอทีเนี้ยมันจะเบรกใส่ มันจะบินใส่คุณเลย แล้วคุณก็ต้องไม่ล้างพอร์ตก็ต้อง เอส แอล ก็ต้องยอม cut ให้หมด สุดท้ายเงินคุณก็กลับเข้าไปสู่ในตลาด เงินคุณไม่ได้กลับเข้ามาหาคุณ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองภาพให้ออก มันไม่ใช่แค่เรื่องเป็นเรื่องเทคนิคหรือ มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเทคนิคหรือ skill ในการเทรด มันคือเรื่องจิตวิทยาด้วย ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่อะคุณจะไม่มีวันโดนเลย อย่างในกรณีที่มันยกตัวขึ้น มันยกตัวขึ้นชนต้านชนต้านเนี่ยยึกยักยึกยัก แล้วคุณรู้ว่าเอ้ย ชนต้านแบบนี้ มันคือการล่อ sell ถูกไหม ถ้ามันถ้ามันชนแล้วมันยึกยักชนหลายรอบแล้วมันล่อ sell เนี่ยคุณรู้ไว้เลยว่าคุณห้าม sell ถ้าคุณจะ sell คุณต้องรอไป sell อีกต้านหนึ่งที่เป็นไส้ของอีกต้านหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้ามันเบรกขึ้นไป แล้วในกรณีที่มันเบรกขึ้นไปมันล่อ sell จากฝั่งนี้ใช่ไหมมันล่อ sell จากข้างล่างมาแล้วมันพอมันเบรกขึ้นไปเบรกขึ้นไปแรงๆเพื่อลากให้คน sell แตก พอมันเบรกขึ้นไปแล้วคุณได้ไม้ sell จากการที่มันเบรกท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม้ sell คุณจะต้องมีจะต้องมีมีกำไรแน่นอนเพราะอะไรครับ อย่างน้อยสุดก็คือมันจะต้องมีการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์เห็นไหมพอมันเบรกขึ้นไปแล้ว มันเบรกขึ้นไปแล้วมันดุนได้ไม้ sell มันอย่างน้อยสุดอะถ้ามันจะขึ้นต่อมันก็ยังต้องมีการกดตัวลงเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหมครับ มันต้องเคลียร์คน follow sell เห็นไหมคือมันมันต้องเข้าใจว่า คือมันมันเหมือนกับว่าอ่าทุกครั้งอะเวลามันล่อให้คนทำอะไรอะมันก็จะเบรกสวน แต่ตอนที่มันเบรกสวนเราก็ไปเอาออเดอร์ฝั่งนั้นนั่นแหละถูกแล้ว แล้วมันก็จะต้องมีการกลับมาเคลียร์ถูกไหมครับ พอมันเคลียร์ปุ๊บคุณก็แค่ปิด ใช่ไหมถ้าคุณดูภาพออกคุณไม่จำเป็นต้องถือ run trend ก็ได้แต่คุณแค่รอเล่นตอนนี้คนหนึ่งเขาโดนทุบใส่แล้วคุณไปออกออเดอร์ถ้าสมมติว่ามันทุบลงมา ทุบลงมาล่อ buy เสร็จมันทุบลงมาคุณก็ buy แล้วจังหวะที่มันยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ใช่ไหมพอมันทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับมันล่อ buy แล้วมันก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อ่ะอย่างเงี้ยแต่สมมติว่าอันเนี้ยมันล่อ buy แล้วมันทุบลงมามันทุบลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหม จังหวะที่มันเคลียร์ volume ฝั่ง buy เนี่ยเรา buy เห็นไหมครับนะที่ไส้นี้ก็ได้ไส้นี้ก็ได้ใช่ไหมครับสุดท้ายพอเปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นให้คน buy กำไรเห็นไหมถ้า buy จากจุดที่ดีคน buy ยังไงก็มีสิทธิ์ได้กำไรแล้วก็แค่ปิด แล้วพอมันปิดเสร็จปุ๊บมันเคลียร์ มันเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จเห็นไหมมันเคลียร์ buy เสร็จมันก็ต้องยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไม้ buy ก็ต้องปิดเก็บกำไรเพราะสุดท้ายมันก็ทุบตัวลงต่อ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ด้วยเอ่อให้เล่นด้วยวิธีนี้ไม่ใช่ว่ากราฟมันทำแล้วแล้วผมค่อยบอกผมบอกเรื่อยๆอยู่แล้วว่าให้ buy ตอนที่คนส่วนใหญ่โดนลาก buy แล้วให้ sell ตอนที่คนส่วนใหญ่โดนลาก sell อย่างหนักไปแล้ว อันเนี้ยเราจะปลอดภัยกว่าคนอื่นเขาอย่างน้อยสุดเราก็แพ้เป็นคนสุดท้ายนะครับ เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรารอดูตาม price action อย่างเนี้ยอย่าง เอช โฟร์ อย่างเงี้ยมีการยกตัวขึ้นอ่ะชนต้านเนี้ยชั้นนี้อาจจะล่อ sell ได้ไม่เยอะถูกไหมชนต้านล่อ sell เล็กน้อยแล้วก็ลากลากไปเสร็จก็ดึงไส้กลับ ตอนเนี้ยเราก็ต้องระวังว่ามันจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าคุณ sell แล้วคุณก็แค่ตั้ง S เอ่อ เอส แอล หน้าไม้ไว้กันหน้าทุนไว้ถ้ามันจะยกตัวขึ้นไปล่อ sell ต่อแล้วมันไปต่อคุณก็แค่ เอส แอล หน้าไม้แล้วคุณไปรอ sell จากข้างบนอีกทีหนึ่งก็ได้ อย่างน้อยสุดก็รู้ไว้ว่าอ่าถ้าตอนที่มันยกตัวขึ้นไปเมื่อกี้คุณ sell แล้วคุณได้กำไรตอนนี้ก็แค่รอก่อน รอดูพฤติกรรมกราฟว่าจะทำยังไงจะกดตัวลงไปล่อ buy ใหม่ไหมหรือจะยกตัวขึ้นมาล่อ sell มาเรื่อยๆเลยทีเนี้ยแล้วเบรกขึ้นมา ถูกไหมครับเรารอเล่นตามหน้า แล้วเราจะเสี่ยงน้อยกว่าคนอื่นเขานะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ แล้วก็ฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ วันนี้อาจจะพูดวกไปวนมานิดๆหน่อยๆก็พอสมควรแต่ก็คืออยากจะย้ำให้ get ว่าเราเล่นแบบไหนแล้วเราจะไม่เสี่ยง แล้วเราจะไม่อันตราย เพราะว่าอย่างที่บอกความสำเร็จมันต้องทำซ้ำได้แล้วเราจะแพ้เป็นคนสุดท้าย แล้วในกรณีที่เราจะแพ้เป็นคนสุดท้ายบางครั้งเราก็จะไม่แพ้ ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าคนทั้งโลกแตกแล้วพอล้างแล้วคัดแล้ว แล้วเราเพิ่งจะติดไม่กี่ออเดอร์ เราก็จะต้องแพ้เป็นคนสุดท้ายเพราะว่ากราฟสุดท้ายมันก็ต้องต้องกลับตัวถ้ามันทุบมาอย่างหนัก ถูกไหมครับถ้ามันทุบมาอย่างหนักเพื่อล้างคนทั้งโลกแล้วถ้าเราเราเข้าออเดอร์เป็นคนสุดท้ายเราเข้าออเดอร์หลังคนอื่นเขาแล้วเราไม่เข้าออเดอร์พร่ำเพรื่อ เราก็จะต้องแพ้เป็นคนสุดท้ายซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะไม่แพ้ถ้าตลาดไม่ได้เอาหนักจริงๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่างที่บอกก็ฝากให้กำลังใจฝากสนับสนุนด้วยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ